ครับที่เห็นอยู่นี้เป็น พวกแค็คตัสครับ ที่ปลูกเอาไว้ครับ ตอนนี้ก็ อาจจะทรุดโทรมไปสักนิดหนึ่งครับ ก็ตามกระแสแหละครับ ช่วงก่อนหน้านี้เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาครับได้รับความนิยมกันอย่างสูงครับก็ มาปลูกไว้ดูเล่นๆครับ ตอนนี้บางอย่างก็มีเน่ามีตายไปบ้างครับ แล้วก็บางอย่างก็ทนทานก็อยู่ได้ครับตอนนี้ไม่ได้เปลี่ยนดินมาเป็นปีแล้วครับ ตอนนี้ก็เลย มาเปลี่ยนดินกันสักนิดหนึ่งครับจริงๆวัสดุ ที่เตรียมไว้ก็ เตรียมไว้นานแล้วครับซื้อมาหลายอย่างแล้วครับก็จะมี มี วัสดุปลูกก็ง่ายๆครับเน้นโปร่งแล้วก็มีธาตุอาหารให้เขาใช้ระยะยาวนิดหนึ่งครับก็จะมี มี ขุยมะพร้าวครับขุยมะพร้าวตรงนี้เป็นดิน ที่ผสมแล้วนะครับก็จะประกอบไปด้วยขุยมะพร้าวที่เราร่อนมาแล้วก็แช่น้ำเอาไว้นะครับ แล้วก็จะมีเพอร์ไลท์ครับที่เป็นเม็ดขาวๆเพอร์ไลท์ก็คือเป็น พวก หินภูเขาไฟครับตัวนี้จะมีคุณสมบัติก็คือทำให้โปร่งร่วนซุยได้ดีแล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติดูดยึดธาตุอาหารเอาไว้แล้วก็ค่อยปล่อยให้ให้พืชได้ใช้ทีละหน่อยนะครับแล้วก็ อีกอย่างก็จะมีพวก peat moss ครับช่วยทำให้อุ้มน้ำตัวนี้เป็นเป็นเป็นซองของหินภูเขาไฟนะครับที่ผสมไปแล้วครับตัวนี้เป็น peat moss ประมาณสักครึ่งกิโลครับ แล้วก็จะมี ปุ๋ยหมักครับปุ๋ยหมักที่เราร่อนมาจากที่กองปุ๋ยหมักที่หมักเอาไว้ข้ามปีแล้วครับแล้วก็ทรายครับทรายอีก ส่วนหนึ่งครับแล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันครับก็จะได้ดินดินปลูกประมาณนี้ครับจับดูรู้ครับว่าเขาจะโปร่งเขาจะเบาครับนี่ฮะ ก็มีปุ๋ยละลายช้าครับตัวนี้ครับปุ๋ยละลายช้าสูตร สิบสอง ยี่สิบห้า หกครับ นี่ครับหกเดือนครับออสโมโคสครับ ลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับส่วนผสมครับ ตัวนี้ก็อันดับแรกก็ก็เลยเปลี่ยนตัว ถังทองครับตัวนี้นานแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ กระถางเดิมนี่เป็นกระถางสี่นิ้วครับนี่ครับ เต็มไม่รู้จะเต็มยังไงครับก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนครับ ตัวนี้ ต้องใช้ถุงมือหนังครับถุงมือเชื่อมเรานี่แหละครับไม่งั้นก็ แหลมมากครับนี่ฮะ เปลี่ยนได้กระถางหนึ่งแล้วครับตัวนี้ก็ทิ่มไปอยู่บ้างนิดนึงครับ ออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับง่ายๆครับ นี่ครับเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนกระถางต่อไปครับนี่ฮะตัวนี้ก็ขยายกระถางใหญ่ขึ้นครับ มาดูกันเลยครับ ก็เอาวัสดุปลูกใส่รองกระถางมา สักครึ่งกระถางนะครับนี่ฮะ นี่ครับประมาณนี้ครับ หลังจากนั้น ก็เนี่ยต้องระวังครับ ตัวนี้บอกว่าหนามนี่ แหลมจริงๆครับแล้วก็แข็งครับทีนี้ก็ค่อยๆใช้มือที่ มีถุงมือเชื่อมนิ้วมือหนังนี่แหละครับประโอ้ทิ่มแล้วครับ นี่ครับ พลาดไม่ได้จริงๆครับ ขนาดใช้ถุงมือหนังประคองนี่ก็ยังรู้สึกว่าเขาทิ่มทะลุครับนี่ครับ แล้วก็ทำเป็น หลุมสักนิดนึงครับ ก็วางไป กะให้ ขอบของดินปลูกนี้เสมอกับขอบกระถางใหม่ครับสูงขึ้นมาเล็กน้อยก็ได้ครับเผื่อยุบครับ หลังจากที่ตั้งตรงนี้แล้วครับ ใช้ดินค่อยๆโรยลงไปครับ ที่สังเกตก็คือถ้าจะให้สวยก็ต้องตั้งให้ตรงกระถางนะตรงกลางนะครับให้ได้จุดศูนย์กลางให้มากที่สุดครับจะแลดูสวยครับก็กดรอบๆให้แน่นสักนิดหนึ่งครับนี่ฮะ ยังไม่เต็มก็เติมดินให้เต็มครับ ก็จะออกมาในรูปประมาณนี้ครับนี่ครับ นี่ครับส่วนที่ดินที่เกาะอยู่ตามหนามตามอะไรไม่ต้องกังวลครับ รดน้ำเดี๋ยวเขาก็หลุดออกไปครับนี่ฮะ โอ้ จับไม่ได้เลยครับ ต้องใช้ตัวช่วยครับ นี่ครับ นี่ครับก็ เก็บตั้งไว้ก่อนครับ เรียบร้อยครับหลังจากที่เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินแต่งองค์ทรงเครื่องสักนิดหนึ่งครับ เจ้าถังทอง สองต้นนี้ก็คงจะสบายตัวขึ้นครับนี่ครับกระถางใหญ่ขึ้นครับ ประมาณแปดแปดนิ้วครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็เลย ก็เลยถือโอกาสแยกหน่อของ ไม้เวียนครับนี่ฮะ ว่าไม้ตัวนี้ส่วนตัวแล้วบอกตรงๆว่าชื่นชอบครับ เหตุผลก็เนื่องจากว่า ส่วนทรงหรือว่าฟอร์มของเขานี่ ชอบครับเป็นไม้ที่ไม่โตครับโตเต็มที่ก็สูงไม่เกิน ไม่เกิน เอ่อสี่นิ้วครับนี่ฮะเขาจะสูงประมาณนี้แล้วก็จะ ให้หน่อแตกหน่อออกมาได้ดีมากครับที่สำคัญก็คือเลี้ยงง่ายครับ ก็แบบว่าเทวดาเลี้ยงได้เลยนะครับนี่ครับอันนี้ถือโอกาส แยกหน่อออกมาได้หลายสิบกระถางครับ จากต้นแม่แค่เพียง ต้นแม่น่าจะเป็นสี่กระถางนี้ครับนี่ฮะแต่ก็แยกมาหลายรอบอยู่แล้วเหมือนกัน นี่ฮะม้าเวียนครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นพวกยิมโนครับยิมโนลูกผสม ก็เปลี่ยนดินให้บ้างไม่เปลี่ยนบ้างครับ ทีนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันครับสำหรับ มือใหม่มือสมัครเล่นครับเน้นนะครับ ตัวผมเองก็เป็นมือสมัครเล่นครับก็จะเปลี่ยนได้ ก็เล่นเอาปวดหลังปวดเอวปวดขาปวดแข้ง กันพอสมควรครับก็ได้ออกมาประมาณนี้ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ แค็คตัสครับ ไม้กระจุมกระจิ๋มเลี้ยงตาม ธรรมชาติครับ ไม่ค่อยได้ดูแลรักษาสักเท่าไหร่ครับ แต่เขาก็อยู่ได้ครับ ความสวยงามก็ อยู่ในระดับที่ว่าตามสมควรครับวันนี้มีโอกาสได้มาเปลี่ยนดินครับ ตัวนี้เป็นพวกม้าเวียนครับม้าเวียนครับ เลี้ยงง่ายครับตัวนี้ครับ ทรงก็กระทัดรัดไม่ไม่ไม่ใหญ่ครับตัวเต็มที่ก็นี่ตัวนี้แหละครับนี่คือตัวเต็มที่นะครับนี่ฮะ ไม่ใหญ่ครับแข็งแรงครับ โรคแมลงนี่ไม่มีครับ น่าสนใจครับหมาเวียนครับ เลี้ยงง่ายสำหรับเหมาะสำหรับ คนที่ชอบเลี้ยงไม้ ไม้ดัดไม้ไม้แคระครับตัวนี้ถือว่าเป็นไม้ทรงไม้แคระครับ เลี้ยงง่ายครับปล่อยทิ้งได้เลยครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็น ตัวนี้ก็เป็น มะพร้าวทะเลทรายครับนี่ครับนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกวักมรกตตัวนี้เพาะ พันธุ์ขยายพันธุ์ด้วยใบนะครับชำใบครับนี่ครับก็โตขึ้นมาได้ ประมาณนี้แล้วครับ นี่ครับ ถังทองครับ เพิ่งเปลี่ยนกระถางเมื่อวานเปลี่ยนดินเมื่อวานนี้ครับ และดูก็ สดชื่นสวยงามดีครับ นี่ครับ แต่นี้ยังไม่รดน้ำนะครับ เพราะว่าวัสดุปลูกเราใช้ความชื้น ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ วันนี้ยังไม่รดน้ำครับนี่ฮะ